ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Assassin's Creed Shadows ก่อนจะมาเล่นภาค Shadows ผมได้เล่น Assassin's Creed มาหลายภาค แต่ก็มีอีกหลายภาคที่ไม่ได้เล่นเหมือนกัน ในคลิปนี้ผมเลยจะไม่ได้แยกว่าระบบไหนเป็นระบบใหม่ ระบบไหนเป็นระบบเก่า หรือระบบไหนที่หายไป แต่ gameplay ของภาค Shadows มีความซับซ้อนอยู่ประมาณหนึ่ง ผมเลยคิดว่าน่าจะมีหลายคนที่เล่นแล้วงงในช่วงแรก คลิปนี้เลยจะเป็นการรวมพื้นฐานที่ผมคิดว่าน่าพูดถึงมาเล่าให้ฟังกันครับ เรื่องที่ 1 ระบบการต่อสู้ในภาคนี้มีความซับซ้อนกว่าหลาย ๆ ภาคที่ผมจำได้ มาพูดถึงเอกลักษณ์ในการต่อสู้ของยาสึเกะกับนาโอเอะกันก่อนครับสำหรับยาสึเกะจะมีจุดเด่นเรื่องพละกำลัง มีทั้งการโจมตีที่รุนแรงและพลังชีวิตที่สูงกว่านาโอเอะประมาณ 3 เท่า แต่ก็ต้องแลกด้วยการเสียความสามารถในการ stealth และความว่องไวไป ทำให้ถึงยาสึเกะจะสามารถ stealth ได้อยู่บ้าง แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะ stealth แตกเพราะเสียงดังกว่าจะหนีไปไหนก็ไม่ค่อยทัน แต่ถ้าชนตรงๆก็จะง่ายกว่ามาก ขณะที่นาโอเอะจะมีความเป็นนินจาสาวตัวเล็กทำให้การโจมตีเบากว่าและพลังชีวิตน้อยกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่านาโอเอะจะต่อสู้ไม่ได้เลยเพราะนอกจากจะลอบสังหารได้ดีกว่ายาสเกะมากๆ หากอ้างอิงจากอาวุธทันโตที่ผมเล่นเป็นหลักแล้ว นาโอเอะจะมี skill บังคับลอบสังหารในการต่อสู้ ทำให้ยิ่งเราปั้นให้นาโอเอะจะลอบสังหารได้เก่งเท่าไหร่ นาโอเอะก็จะยิ่งใช้ skill นี้ได้แรงขึ้นมากเท่านั้น ทำให้ถึงแม้ damage pure ๆของนาโอเอะจะไม่ได้แรง แต่ก็มีความสามารถในการใช้ skill เดียวฆ่าได้เลยเหมือนกัน เรียกได้ว่าตีไม่แรงแต่แม่นยำเข้าจุดตาย ทำให้ถึงแม้จะเป็นตัวละครที่เด่นเรื่องการลอบสังหาร แต่ในการต่อสู้ซึ่งหน้าก็ทำได้ไม่เลวแต่ที่ชัดเจนคือนาโอเอะจะตัวบางกว่ามาก นอกจากนี้ด้วยความเป็นนินจาทำให้นาโอเอะมีอีกจุดเด่นหนึ่ง คือการใช้อุปกรณ์ที่หลากหลายแบบที่ยาสเกะไม่มี ไม่ว่าจะเป็นระเบิดควันเพื่อหลบหนี กระดิ่งเพื่อล่อศัตรู คูไนที่ทำ damage เดี่ยวได้ดี และใช้ลอบสังหารได้ และชูริเคนที่สามารถปาชิ่งใส่ศัตรูหลายตัวได้ทำให้โจมตีหมู่ได้ดี นอกจากนี้นาโอเอะยังมี skill ที่ทำให้เธอสู้ตอนกลางคืนได้เก่งกว่ากลางวันอีกด้วย ตัวเกมจึงถูกออกแบบมาให้เราบู๊ด้วยยาสเกะตอนกลางวัน และลอบฆ่าด้วยนาโอเอะตอนกลางคืนอีกส่วนหนึ่งคืออาวุธแต่ละชิ้นในเกมนี้จะมีความสามารถในการสร้างสถานะผิดปกติอยู่ นั่นคือสถานะ Bleed หรือเลือดไหล เป็นการโจมตีสะสมสถานะ พอเต็มวงก็จะระเบิด damage เพิ่มขึ้นมา สถานะ Poison หรือติดพิษที่จะทำ damage เล็กๆไปเรื่อยๆในช่วงเวลาหนึ่ง และยังทำให้ศัตรูเสียจังหวะเวลาอาเจียนอีกด้วย และ Daze ที่ทำให้ศัตรูติดมึนโจมตีเราไม่ค่อยโดนและป้องกันตัวเองไม่ค่อยได้ในช่วงเวลาสั้นๆซึ่งอาจจะเป็นความรู้สึกของผมเองก็ได้ แต่ผมคิดว่าการที่นาโอเอะโจมตีได้เร็วทำให้เธอสะสมค่าสถานะได้ไวกว่ายาสึเกะด้วย ขณะที่ยาสึเกะที่มีพละกำลังมากกว่า จะทำให้ในการโจมตีบางฮิตศัตรูจะการแตกเสมอเช่นกันครับ ในส่วนของการโจมตีจะมีอยู่ 2 ปุ่ม คือการโจมตีเบาที่โจมตีเป็น combo ได้ และการโจมตีพิเศษที่แต่ละอาวุธจะต่างกันออกไป อย่างเช่นอาวุธทันโตะ การโจมตีพิเศษจะทำให้ศัตรูหมุนตัว ซึ่งเอามาใช้คู่กับ skill โจมตีด้านหลังของทันโตะได้ หรือถ้าเป็นดาบคาตานะการโจมตีพิเศษจะเป็นการฟันแนวขวางทำให้โดนศัตรูหลายตัวได้มากกว่า นอกจากนี้การโจมตียังมีคำเฉพาะที่เราควรจะรู้เพราะมีถูกพูดถึงในหลาย ๆ สกิล อันแรกคือสถานะ vulnerable หรือสถานะเปราะบาง ที่จะทำให้ศัตรูกลายเป็นตัวสีเหลือง หากเรากดชาร์จตีเบา หรือที่เรียกว่า posture attack ในช่วงที่ศัตรูยังตัวสีเหลืองอยู่ จะเป็นการโจมตีจุดอ่อน หรือ weak point attack ที่จะแรงกว่าปกติมากทำให้ในตอนที่เล่นเราควรจะมีสกิลที่ทำสถานะ vulnerable ติดไว้สักอันหนึ่ง จะได้โจมตีจุดอ่อนได้ง่ายขึ้นครับส่วนการตั้งรับจะมีอยู่ 2 แบบ คือการหลบและการใช้อาวุธบล็อกการโจมตี หากกดบล็อกการโจมตีในจังหวะที่การโจมตีกำลังจะถึงตัว ของยาสึเกะจะเรียกว่า perfect parry ส่วนของนาโอเอะจะเรียกว่า perfect deflect และหากกดหลบในจังหวะที่การโจมตีจะถึงตัว จะเรียกว่า perfect dodge ซึ่งสิ่งที่เหมือนกันคือทั้งหมดนั้นจะทำให้ศัตรูติดตัวเหลือง แต่สิ่งที่ต่างกันคือ ในบางสกิลจะระบุไว้เลยว่าต้องใช้คู่กับการป้องกันแบบไหน อย่างสกิลของนาโอเอะที่บอกว่าจะกระโดดข้ามตัวศัตรูสีเหลืองและขว้างดาวกระจายได้ หลังจากทำการ deflect เท่านั้น จุดที่แตกต่างในเรื่องนี้ระหว่าง 2 ตัวละคร คือการ deflect ของนาโอเอะจะทำให้ศัตรูติดตัวเหลืองนานกว่า การโจมตีจุดอ่อนรัวๆจึงกลายเป็นจุดเด่นของนาโอเอะไป แต่ในขณะเดียวกันนาโอเอะก็มีแต้มสำหรับใช้สกิลน้อยกว่ายาสึเกะทำให้ยาสึเกะจะออกสกิลได้มากกว่า ภาพที่ออกมาเลยกลายเป็นยาสึเกะจะมีการโจมตีที่ดุดันเพราะกดสกิลตลอด ขณะที่นาโอเอะจะดูมีลูกเล่นแพรวๆมากกว่าเพราะใช้อุปกรณ์หลากหลายรวมกับสกิลและการโจมตีจุดอ่อนนั่นเอง ส่วนการโจมตีของศัตรูจะมีอยู่ 3 แบบ คือการโจมตีปกติสีขาว การโจมตีเป็นชุดสีฟ้า และการโจมตีที่ป้องกันไม่ได้ต้องหลบเท่านั้นเป็นสีแดง ซึ่งศัตรูเก่งๆบางตัวอาจจะใช้หลายสีผสมกันในคอมโบเดียวทำให้ต้องมองดีๆ โดยรวมแล้วระบบต่อสู้ในภาคนี้จะมีความละเอียดอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้เครียดเหมือนกับหลายๆเกมที่เน้นแอคชั่นเพียงอย่างเดียวทำให้หากใครสะดวกจะกดตีรัวๆจนกว่าศัตรูจะตายเหมือนภาคเก่าๆก็สามารถทำได้ แต่หากใครอยากจะลงลึกหน่อยเพื่อให้ต่อสู้ได้ดีและสนุกขึ้นก็สามารถทำได้เช่นกันครับ เรื่องที่ 2 ในส่วนของการ stealth เกมนี้ก็มีอะไรมากกว่าแค่การซ่อนๆแล้วย่องไปฆ่าเหมือนกัน ในภาคนี้จะมีการซ่อนตัว 2 ระดับ คือการนั่งและการหมอบเพื่อซ่อนตัวจากสายตาของศัตรู ซึ่งการซ่อนจากสายตาศัตรูจะมีประสิทธิภาพมากแค่ไหน สามารถดูได้จากหลอดขาวบนหน้าจอ และหากเราอยู่ในจุดที่ศัตรูไม่มีทางมองเห็นได้เลย ก็จะมีรูปลูกตาถูกขีดฆ่าเอาไว้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นตอนที่เราหลบอยู่ในที่มืดหรือหลบอยู่ในพุ่มหญ้า ในภาคนี้เราเลยสามารถดับไฟในจุดต่างๆ ได้ด้วย แต่ถ้าศัตรูเดินมาชนก็ยังหาเราเจออยู่ดี นอกจากนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่านาโอเอะจะมีความสามารถในการ stealth ที่ดีกว่า นอกจากความว่องไวแล้ว ตัวละครนี้ยังสามารถใช้ Eagle Vision ได้ทำให้นาโอเอะมีความสามารถในการหาข้อมูลได้ดีกว่ายาสึเกะตามสไตล์นินจา ส่วนตัวศัตรูที่เราต้องเจอ ถึงแม้ AI จะไม่ได้ฉลาดมาก แต่ก็มีการลงรายละเอียดเอาไว้ประมาณหนึ่ง คือหากศัตรูไม่เคยรู้เลยว่ากำลังโดนโจมตี ศัตรูจะไม่ทันระวังตัวทำให้เราลอบสังหารได้ง่าย แต่หากเคยรู้ตัวมาก่อนศัตรูจะระวังตัวมากขึ้นทำให้เราทำ damage ด้วยการลอบสังหารได้น้อยลง หรืออาจลอบสังหารไม่ได้เลยกับศัตรูที่ระวังตัวมาก ซึ่งสถานะการรู้ตัวของศัตรูจะดูได้จากบนหัวของศัตรูแต่ละคน ตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยบอกแค่เลเวล เป็นเครื่องหมายคำถาม เป็นเครื่องหมายลูกตา หรือเป็นเครื่องหมายตกใจ ส่วนความสามารถในการลอบสังหารจะสามารถดูได้จากสีของตัวอักษร คือสีขาวลอบสังหารที่เดียวตาย สีเหลืองลอบสังหารเราไม่ถึงตาย แต่จะสามารถแก้ได้ด้วยการอัพ skill หรือใส่เกียร์ที่เพิ่ม damage การลอบสังหาร และสีแดงคือลอบสังหารไม่ได้เลย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเพราะเราเลเวลน้อยเกินไป แต่ถ้าใครไม่ชอบระบบลอบสังหารแบบ RPG ก็สามารถไปตั้งใน option ให้ลอบสังหารแล้วตายแน่นอนทุกตัวได้ นอกจากนี้อาวุธแต่ละชนิดของนาโอเอะยังให้ skill ในการลอบสังหารที่ต่างกัน คือทันโตะจะทำให้สามารถ Double Assassination หรือลอบสังหารศัตรู 2 คนพร้อมกันได้ ดาบคาตานะสามารถลอบสังหารศัตรูที่อยู่หลังประตูกระดาษได้ และคุซาริกามะ หรือเคียวโซ่ สามารถใช้โซ่ในการลอบสังหารระยะไกลได้ ก็เลือกใช้การตามวิธีการต่อสู้ที่ชอบครับ เรื่องที่ 3 การอัปเกรด skill ของเกมนี้จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน คือแต้ม knowledge และแต้ม skill point สำหรับแต้ม skill point เราจะสามารถหาได้จากการทำ quest ส้มตามจุดต่างๆของแผนที่ ซึ่งก็จะเป็นพวกหาม้วนคัมภีร์ไหว้ศาลเจ้า นั่งสมาธิ หรือซ้อมกระบวนท่า ซึ่งในการนั่งสมาธิของนาโอเอะและการซ้อมกระบวนท่าของยาสึเกะจะเป็นการเล่น Quick Time Event หากใครไม่ชอบตรงนี้สามารถเข้าไปปิดใน option ได้อีกเช่นกัน เมื่อเราได้แต้ม knowledge ถึงระดับที่กำหนดแล้ว เราก็จะปลดล็อกความสามารถระดับที่สูงขึ้น โดยจะมีอยู่ 6 ระดับ แต่หากเราเก็บแต้ม knowledge ต่อจากนั้นก็จะมีการปลดล็อก skill passive เพิ่มขึ้นมาอีกสำหรับช่วง end game เพราะหลังจากจบเกมแล้วทุกพื้นที่จะเปลี่ยนมาอ้างอิงความยากตามเลเวลของเราแทนทำให้เกมจะไม่ง่ายเกินไป เราเลยยังต้องอัพ skill ต่างๆอยู่ ส่วนแต้ม skill point จะได้จากการอัพเลเวลและได้รางวัลในบาง quest มีเอาไว้ใช้ในการอัพ skill ต่างๆ ซึ่งจะมีอยู่หลายสาย แต่เราสามารถอัพมาลองเล่นดูก่อนได้ เพราะเกมนี้รี skill ฟรีครับ เรื่องที่ 4 จุดเด่นของแต่ละอาวุธ ในเกมนี้ทั้งนาโอเอะและยาสึเกะจะมี skill 6 สายเท่ากัน แต่จะมีจุดเด่นที่ต่างกันไปโดยสิ้นเชิง เริ่มจากของนาโอเอะสายที่ 1 คาตานะ จะเน้นไปที่การต่อสู้ซึ่งหน้า เป็นอาวุธที่ค่อนข้างพื้นฐานทำได้ทุกอย่างแต่ไม่สุดทางไหน สามารถสู้ได้ทั้งกับศัตรูตัวเดียวและศัตรูหลายตัว นอกจากนี้ยังมี Passive Skill ที่เปลี่ยน Deflect เป็น Counter Attack คาตานะและเป็นอาวุธที่เล่นเกมบุกดี เล่นเกมรับก็สนุกครับ สายที่ 2 คุซาริกามะ เป็นอาวุธที่ผมคิดว่าเล่นง่ายที่สุด เพราะการโจมตีเบาก็ไม่เลว การโจมตีพิเศษก็กว้าง เป็นอาวุธชิ้นเดียวของนาโอเอะที่เน้นการทำ combo วิธีเล่นหลักๆ ซึ่งเป็นการสแปมการโจมตีไปเรื่อยๆ ใครที่ชอบการเล่นที่ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมาก ชิ้นนี้ก็ถือว่าดีครับ สายที่ 3 ทันโตะจะเน้นไปที่การโจมตีจากด้านหลังและการลอบสังหารทำให้สามารถใช้คู่กับ build ลอบสังหารได้ดี ในการต่อสู้หากเทียบกับชิ้นอื่นๆแล้ว ทันโตะเป็นอาวุธที่ต่อสู้ตัวต่อตัวได้ดีที่สุด เพราะสามารถฆ่าศัตรูหนึ่งตัวได้ภายใน skill เดียว แต่การต่อสู้กับศัตรูหลายตัวก็แย่ที่สุดด้วยเช่นกัน สายที่ 4 ทูเป็นการใช้อุปกรณ์ต่างๆ อย่างระเบิดควัน กระดิ่ง คุไนและชูริเคน สายที่ 5 ชิโนบิเป็นสายกลางที่ใช้ได้กับสายอื่นๆทุกสาย เพราะในเกมนี้เราจะสามารถใช้ skill active ของอาวุธได้ 2 skill และ skill active ของสายกลางได้อีก 1 skill ของนาโอเอะจะเป็นพวกซ่อนตัวในน้ำปีนเชือกเร็ว และอื่นๆที่สามารถใช้ได้ทั่วไป และสายที่ 6 Assassin เป็นสายของ skill ลอบสังหารต่างๆ ทั้งการเพิ่ม damage ลอบสังหารระยะประชิด และการลอบสังหารระยะไกลด้วยคุไนหรือการพัฒนา Eagle Vision ก็อยู่ในสายนี้ด้วยเช่นกัน ส่วนของยาสึเกะจะหนักไปทางอาวุธมากกว่า แต่จะเลือกใส่ได้ 2 ชิ้นเท่ากัน จึงไม่แปลกที่นาโอเอะจะดูแพรวๆมากกว่า เพราะในขณะที่ยาสึเกะสามารถใช้ได้แค่ 2 อาวุธกับ 1 สายกลาง นาโอเอะจะสามารถใช้ได้ 2 อาวุธ 1 สายกลาง และอีก 1 สายอุปกรณ์ครับ สายที่ 1 คือ Long Katana คล้ายๆกับคาตานะของนาโอเอะคือมีความเป็นอาวุธพื้นฐานที่ใช้งานง่าย ที่ดีมากๆคือในสายนี้จะมี skill ฟื้นฟูพลังชีวิตได้ด้วยทำให้สามารถสู้ได้ยาวๆ สายที่ 2 นางินาตะ เน้นการโจมตีวงกว้างและการทำ combo ที่รวดเร็ว สายที่ 3 คานาโบ เป็นอาวุธที่ป้องกันแย่ที่สุดเพราะแอนิเมชันช้า แต่ก็เป็นอาวุธที่แรงที่สุดด้วยเช่นกัน สายที่ 4 เทปโป หรือปืนยาว เป็นอาวุธระยะไกลที่รุนแรงแต่ก็เสียงดังทำให้ skill ในสายนี้จะมีความเป็นมือปืนเดินลุยผสมอยู่ด้วย สายที่ 5 ซามูไร เป็นสายกลางของยาสึเกะ จะมีความสามารถทั่วๆไป อย่างการเพิ่มแต้ม skill การทำ combo ระหว่างเปลี่ยนอาวุธ การวิ่งชน และอื่นๆ และสายที่ 6 โบ หรือธนู เป็นอาวุธระยะไกลอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งในอาวุธทั้งหมดธนูน่าจะใกล้เคียงกับคำว่าอาวุธ stealth ที่สุดแล้วสำหรับยาสึเกะ แต่ก็ยังใช้ลอบสังหารได้ยากกว่ามีดคุไนของนาโอเอะมาก เพราะตอนนาโอเอะลอบสังหารด้วยมีดคุไนจะเป็นการโจมตีแบบไม่สนเกราะป้องกัน เหมือนเป็นการโจมตีเข้าจุดอ่อนหรือจุดตาย ขณะที่ธนูของยาสึเกะต้องแรงพอให้ทำลายทั้งเกราะและพลังชีวิตของศัตรูให้ได้ภายในการโจมตีครั้งเดียว แบบพังทั้งคนพังทั้งเกราะไปเลย ซึ่งนั้นก็มีข้อดีอยู่ เพราะหมายความว่าในการต่อสู้ ธนูของยาสึเกะจะสามารถทำ damage ได้ดีกว่ามีดคุไนของนาโอเอะที่มีไว้ลอบสังหารโดยเฉพาะมากทำให้แม้แต่ธนูที่ใกล้เคียงกับอาวุธ stealth ของยาสึเกะมากที่สุดก็ยังต่อสู้ซึ่งหน้าได้ดี และหากเทียบระหว่างธนูกับปืนยาวแล้ว ธนูจะมีความเงียบและเร็วกว่า ขณะที่ปืนยาวจะเสียงดังและทำ damage ได้ดีกว่า แต่ก็ช้ากว่าด้วยครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือในแต่ละสายจะมี global passive ที่จะแสดงผลไม่ว่าเราจะใช้อาวุธอะไรก็ตามทำให้ถึงจะไม่ได้ใช้อาวุธของสายนั้นๆ แต่เราก็ยังสามารถใช้ global passive ของสายอื่นได้ อย่างพวกเพิ่ม damage การโจมตีประชิด หรือเพิ่มค่าอะดรีนาลีนสำหรับใช้ skill เป็นต้นครับ เรื่องที่ 5 ในภาคนี้มีระบบที่เรียกว่า scout หรือก็คือระบบพรรคพวก ซึ่งเป็นการหาสมาชิกเข้าทีมจาก quest ต่างๆ การใช้ scout จะมี 2 แบบใหญ่ๆ คือแบบ ally ที่สามารถเรียกมาช่วยสู้ได้ แต่จะมี cooldown และแบบ passive หรือก็คือแบบที่ทำงานเบื้องหลัง คอยช่วยเก็บทรัพยากรหรือหาข้อมูล เพราะระบบ quest ในภาคนี้มักจะเป็นการบอกพิกัดเรามาเป็นคำใบ้ว่าอยู่ในพื้นที่ไหนใกล้กับอะไร หากเราไม่อยากเดินสำรวจเองก็สามารถส่ง scout ไปสำรวจพื้นที่ที่เราสงสัยว่าจะมี quest แทนได้ แต่หากใครไม่ชอบระบบนี้ก็สามารถไปตั้งใน option ให้เฉลยพิกัดตลอดได้เช่นกัน ซึ่ง scout แบบ passive นี้จะใช้ได้จำกัดจำนวน แต่พอขึ้นฤดูใหม่แต้ม scout ก็จะกลับมาเต็มเหมือนเดิมสำหรับระบบนี้ผมแนะนำให้อัปเกรดบ้านส่วนที่เป็นคอกม้า เพื่อให้ใช้ scout 1คนในการเก็บทรัพยากร จากที่เดิมทีต้องใช้ 2 คน Study ที่ทำให้เราได้จำนวนแต้ม scout เพิ่ม และคารุเลกะที่ทำให้เราใช้ scout แก้สถานะ wanted ได้ ซึ่งจะเกิดจากการที่เราฆ่าทหารแล้วมีคนรู้เห็น อย่างการฆ่าในที่สาธารณะ หรือทหารตีระฆังส่งสัญญาณ สถานะนี้จะทำให้ทหารโจมตีเราทันทีที่เห็น แม้จะไม่ได้อยู่ในเขตศัตรูก็ตาม แต่ wanted จะแบ่งเป็นพื้นที่และแยกกันระหว่างนาโอเอะกับยาสึเกะ และพอขึ้นฤดูใหม่สถานะ wanted ก็จะหายไปเอง ซึ่งเราจะดูว่าฤดูดำเนินไปถึงไหนแล้ว ได้ในหน้าแผนที่มุมขวาบน โดยฤดูร้อน ใบไม้ผลิและใบไม้ร่วงจะมีเวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ส่วนฤดูหนาวจะมีเวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ในแง่ของ gameplay มีแค่ฤดูหนาวเพียงอย่างเดียวที่แตกต่างจากฤดูอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด นั่นคือหิมะหนาทำให้การเดินทางยากขึ้น นาโอเอะจะไม่สามารถซ่อนตัวในน้ำได้เพราะน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง แต่การลอบเข้าไปในหลาย ๆ พื้นที่ก็จะง่ายขึ้น เพราะเราเดินบนน้ำแข็งได้ โดยเฉพาะปราสาทที่มักจะมีคูน้ำล้อมรอบ และพายุหิมะก็ทำให้ศัตรูมองเห็นนาโอเอะยากขึ้นด้วย แต่ถ้าใครอยากกดข้ามฤดูไปเลยก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่แนะนำให้ใช้แต้ม scout ให้คุ้มก่อน ส่วนการหาทรัพยากรมาอัพบ้าน ผมคิดว่าการทำ quest contract ที่รับได้ในบ้านน่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดครับ เรื่องที่ 6 เรื่องสุดท้าย จริง ๆ อันนี้ไม่ได้สำคัญกับการเล่น แต่คิดว่าควรพูดถึงเผื่อว่ามีใครตกหล่นไป นั่นคือเรื่องของ Pass หรือที่เกมนี้เรียกว่า Project ซึ่ง Pass ของเกมนี้จะฟรีทำให้เราสามารถเก็บแต้มแลกของได้โดยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม แต่ถ้าใครอยากจ่ายเงินก็สามารถทำได้เหมือนกันสำหรับระบบ Pass เราจะสามารถเก็บเลเวลได้ด้วยการทำ quest หัวข้อ Anomaly ที่จะรีในทุกสัปดาห์ทำให้ในตอนนี้นี่เป็น quest ประเภทเดียวที่มีเวลาจำกัด ผมเลยไม่อยากให้พลาดกัน เพราะของที่สามารถแลกได้มีทั้งไอเทมรายวันและรายสัปดาห์ ซึ่งในวันที่ผมทำคลิปนี้ของรายสัปดาห์นอกจากจะสวยแล้วยังมีความสามารถดีมากอีกด้วยครับ อันที่จริงในภาค Shadows ยังมีระบบยิบย่อยอีกหลายอย่างที่เราจะต้องเจอ แต่ผมคิดว่าระบบที่เป็นพื้นฐาน และคนน่าจะต้องการคำอธิบายเพิ่มก็น่าจะมีประมาณนี้ และถ้าใครมีข้อมูลอะไรอยากจะแชร์เพิ่มก็สามารถพิมพ์ในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ